สวัสดีครับ วันนี้นำรถ ยู สามหก หก ตัวใหม่นะครับ มาให้ลูกค้าทดลองใช้หลังจากมีการเปิดตัว เราก็จัดให้ลูกค้าเลย ก่อนที่จะได้ลองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตัว ยู สามห้า รุ่นเก่าบ้างนะครับ เท่าที่ทราบจากทีมงานแจ้งว่า สามหก คันนี้มีแรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ คำว่า สามหก หรือว่า สามห้า ไม่ได้บ่งบอกถึงแรงม้านะครับ บอกเป็นน้ำหนักของตัวรถนะครับ ตัวนี้เพิ่งมาลงนะครับ ได้เห็นไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ที่เห็นเห็นก็คือมีตู้แอร์นะครับ หลังจากที่มีลูกค้าหลายท่านบอกว่า เอ้ย ทำไม ยู สามห้า ไม่มีแอร์ มีแต่หลังคาสี่เสานะครับ มาดูจุดด้านข้างนะครับ ตัวโลโก้ สามหก ฝาข้างดูใหญ่ขึ้นนะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็ชุด control สายน้ำมันไฮดรอลิกต่างๆนะครับ จัดวางเวลาซ่อมบำรุงก็สะดวกสบายนะครับ อย่างนี้ไม่จุกจิกยุ่งยาก ส่วนตัวแรงม้าบอกไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นตัวใหม่เป็น Direct แล้วนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม แล้วก็สามารถเติม บี ยี่สิบ ได้ ต้นทุนของลูกค้านะครับ ก็จะต่ำลงไปอีกนะครับ สำหรับตัวน้ำมัน ภายในที่เราเห็น ถ้าใครเคยดู ยู ห้าห้า นะครับ control ควบคุมต่างๆนะครับ ก็เหมือนเลยครับ ภายในนี่เหมือนตัว ยู ห้าห้า เลยนะครับ หน้าปัด ดิจิตอลนะครับ เร่งไฟฟ้า ระบบสวิตช์ไฟ ระบบแอร์นะครับ เบาะ เบาะนี้เหมือนตัว ยู สามห้า เลยส่วนบนหลังคามีลำโพงไหมมีนะครับ มีลำโพง สองดอกซ้ายขวาเหมือน ยู ห้าห้า เลยนะครับ แล้วก็มีไฟในเก๋งด้วย สวยงามครับ น่าจะถูกใจลูกค้า KUBOTA นะครับ ด้านหน้ารถจะเป็นแผ่นเพจเป็น Serial Number นะครับ การันตีว่ารถนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ บูมแล้วก็อาร์มนะครับ เท่ากับตัว ยู สามห้า นะครับ จะตัวบูมจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ แต่ตัวอาร์มมันจะดูสั้น แต่ระยะการขุดเทียบเท่ากับ เค เอ็กซ์ แล้วสั้นกว่า เค เอ็กซ์ ประมาณ สอง นิ้วเองนะครับ โรลเลอร์ข้างละ สี่ ลูกนะครับ track ยาวเท่ากับตัว สามห้า แต่ว่าความกว้างนี้จะแคบกว่านะครับ ความกว้างอยู่ที่เมตรห้าห้า ตัว ยู สามห้า ความกว้างเมตรเจ็ดสิบ ตัว สามหก ยู สามหก คันนี้สามารถเข้าที่แคบได้ได้คล่องตัวกว่า ยู สามห้า นะครับ ลูกค้าได้ลองขับแล้วครับ เริ่มแล้วนะครับ ดัมปิกอัพเล็กๆนี้จุได้ สองจุดห้า คิวนะครับ